สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเรากลับมาเกมวันพั้นแมนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาต่อสู้กันในโหมดดวลไร้ที่สุดนั่นเองนะครับจะเป็นรูปโปรไฟล์ของเจ้าราชาเทลึกร่าง2นั่นเองนะครับนี่จะเป็นโหมดประมาณนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยจะเลือกสายแต่ละสายในการต่อสู้นั่นเองนะโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาพาเพื่อนเนี่ยดูตัวละครของเราก่อนละกันนะครับว่าใส่ของอะไรไปบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครอย่างโบรอสร่าง2นะครับก็รีมาอีกหนึ่งครั้งนะครับให้เราเนี่ยได้สุ่มนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีทางด้านของโบรอสร่างแรกนะครับเลยจะไม่สุ่มแล้วกันนะฮะโอเคเรามาดูตัวละครก่อนแล้วกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเราใส่ของอะไรไปบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ตัวละครอย่างเจ้าด้วงร่าง2กันแล้วกันนะครับพลังที่ 7,950,000 นะครับก็พลังเนี่ยถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับเป็น4ดาว4ดาวม่วงนะครับตอนนี้เนี่ยผมพยายามจะอัพขึ้น5ดาวอยู่นะครับแต่ว่าหาเศษมันอยู่นะเหลือแค่3ช่องนั้นนะครับผมเนี่ยก็สามารถปลดล็อกขึ้น5ดาวได้เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคก็ของนะครับที่ใส่จะเป็นประมาณนี้นะครับอุปกรณ์เนี่ยเป็น3ดาวขึ้นนะครับตาเนี่ย6ดาวนะครับเนื่องจากมันเพิ่มเลือดนะและก็ส่วนอุปกรณ์นะครับจะใส่เป็นเลือดทั้งหมดเลยนะครับเป็นเซตเลือดแล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์เลือด30นั่นเองนะครับต่อมาครับตัวละครอย่างเจ้าทัตสึมากิร่าง2นะครับเป็น5ดาว5ดาวม่วงครับอุปกรณ์เฉพาะเป็น3ดาวนะครับตาเฉพาะ5ดาวครับของที่ใส่นะครับเป็นของเซต damage ทั้งหมดเลยนะครับเป็น damage กับเปอร์เซ็นต์ damage บวก 30% นั่นเองนะครับเป็นของ6ดาวทุกชิ้นนะต่อไปครับตัวละครอย่างเจ้าวัคซีนแมนร่าง2นะครับอุปกรณ์เฉพาะเนี่ยเป็น3ดาวนะครับตาเฉพาะ4ดาวครับและก็ของที่ใส่นะครับมี6ดาวอยู่2ชิ้นครับทุกชิ้นเนี่ยจะเป็น damage กับ เปอร์เซ็นต์ damage นั่นเองนะแต่ว่า2ชิ้นนี้เนี่ยผมหาไม่ได้แล้วไงคือของมันหมดแล้วนะครับก็เลยใส่มาแค่นี้เนาะขึ้นเป็นตัวละครที่ดีในช่วง combo force shield ของทัตสึมากินั่นเองนะครับต่อมาครับตัวละครอย่างเจ้าโซนิกนั่นเองนะครับใส่เป็น speed นั่นเองนะครับ damage กับ speed แล้วเนาะแล้วก็อุปกรณ์นะครับตามนี้เลยผมไม่สุ่มอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวนะครับเนื่องจากมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับมันเป็นตัวละครที่แค่มา boost ให้เพื่อนก็พอแล้วนะครับเป็น5ดาวเหลืองเนาะ โอเคตัวต่อมานะครับตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็อัพขึ้นเป็น อุปกรณ์เฉพาะ3ดาวนะครับส่วนของเนี่ยไม่ได้อัพนะครับเลยไม่ต้องสนใจมันหรอก ต่อมาครับตัวละครอย่างปู่บอมนะครับมาเอาโล่เฉยๆนะครับผมก็เลยไม่ได้อัพของให้มันนะครับประมาณนี้นะก็ใครที่จะใส่ของให้กับปู่บอมก็ใส่เป็นสายถึกนะครับปกติเลย โอเคประมาณนี้เนาะส่วนคอที่ผมเนี่ยจะใช้นะครับจะเป็นคอของ เพิ่ม damage ต่อเนื่องนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับก็นี่เป็นของทั้งหมดที่ผมเนี่ยใช้อยู่ปัจจุบันนั่นเองนะครับดูเลือดของด้วงก่อนแล้วกันนะครับว่าเลือดเท่าไหร่เลือดของด้วงนะครับอยู่ที่9,100,000นะครับเลือดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับทาซึมากินะครับ damage ที่1,200,000นะครับวัคซีนแมน damage อยู่ที่960,000ครับโซนิกนะครับความเร็วอยู่ที่ 1,165 นะครับตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนนะครับ damage ที่ 430,000นะฮะปูบอมครับเลือดอยู่ที่4 ล้านนะครับประมาณนี้นะนี่ก็คือจะเป็นข้อมูลคร่าวๆของตัวละครในทีมของผมนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูการต่อสู้ดีกว่านะครับเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นไงโอเคไปเจอกันในคลิปดีกว่านะฮะ อ่ะตอนนี้เนี่ยเราก็เจอกับคู่ต่อสู้แล้วนะครับเป็นรูปโปรไฟล์ของโบรอสร่าง1นั่นเองนะครับมีตัวละครอย่างโบรอสร่าง2ด้วยนะมีตัวละครอย่างทัตซึมกิที่ดาวเยอะมากๆเลยนะครับโอเคเปิดมานะครับเป็นฝั่งผมที่ได้เปิดก่อนโดยเจ้าโซนิกร่าง2จะเป็นการ boost ความเร็วด้วยนะฮะฝั่งข่าวใช้เป็นคอของเทพเกียโรนะครับน่าจะโดนชุดเดียวหายได้อยู่นะโอเคไปครับทัตซึมากิร่าง2นะครับพลังที่6ล้าน5นะฮะไปครับฟูยุไคทีนึงครับก็ไปที่16ล้าน damage ท่านผู้ชมติด Force Shield ไปนะครับระเบิดไปนะครับโชคดีที่เจ้าเกลวินเนี่ยไม่ติดนะฮะไปครับด้วงร่าง2ครับเข้าสู่โหมดข้างเรียบร้อยแล้วครับ รามโหมดตบเข้าไปทีนึงครับโอ้โหอย่างแรงนะผู้ชมเหลือตัวละครอย่างเจ้าเกลวินตัวเดียวนะครับปู่บอมเข้าไปตีปกติไป1ครั้งครับเกลวินเคาะกลับมา1ที่เอาเลยฮะวัคซีนแมนครับได้เวลา ulti เชือดเลยครับอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวนะครับเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับแล้วติด Force Shield ระเบิดไป1ครั้งครับแต่ว่ายังยืนไหวอยู่มาเลยครับการกระทืบของเจ้าเกลวินนะครับกระทืบเข้ามานะครับติดมือไปถึง3ตัวนะครับอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวนั่นเองไปเลยฮะด้วงครับข้างอย่างนี้ขอทุบเพื่อหายแล้วกันนะครับโอเค one turn kill ไป1ทีมแล้วนะครับไปเราไปเจอกับอีกทีมนึงแล้วกันนะครับก็ต้องเจอกับพลังที่เยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเจอกับพลังน้อยเนี่ย มันจะบวกน้อยด้วยนะครับก็ต้องเลือกกับทีมที่พลังเนี่ยเยอะๆหน่อยโอเคนี่ครับพลังบวก โอเคพลัง34ล้านนะครับมีตัวละครยังหมาด้วยนะปู่บอมนะครับทัตสึมากิที่เป็น5ดาว5ดาวม่วงนะครับจักรพรรดิเด็ก5ดาว5ดาวม่วงโซนิกร่าง2นะครับที่เป็น5ดาว5ดาวม่วงแล้วก็เจ้าโบรอสร่าง2 4ดาว4ดาวม่วงเองนะครับพลังเยอะกว่าผมประมาณ3ล้านนะฮะเปิดมาครับตัวละครอย่างเจ้าโซนิกร่าง2ผมเนี่ยได้เปิดก่อนด้วยนะครับเอาเลยฮะใส่เจ้าด้านของโบรอสนะครับแต่ว่าเป็นโบรอสที่เป็น
不愉快。
Passive พิเศษ1นะครับมีลูกน้องอยู่ตัวเดียวเนาะไปฮะทัตสึมากิครับฟูยุคายก่อนทีนึงครับเข้าไปครับ11ล้าน damage ครับติด Force Shield ด้วยนะครับระเบิดใส่ทัตสึมากิไปก่อนรอบหนึ่งครับไปเลยฮะอาชูราโมดครับต่อยเข้าไปใส่ปูบอม1ครั้งครับระเบิด Force Shield เข้าไปครับเนื่องจาก passive ของตัวละครอย่างวัคซีนแมนครับมาครับฝั่งเขาได้ส่วนบ้างครับใส่เจ้าวัคซีนแมนเข้าไปครับโอ้โหเลือดเกือบหมดหลอดท่านผู้ชมหมาชิบะก็ย้ำอย่างต่อเนื่องนะครับคือจักรพรรดิเด็กฝั่งเขาเนี่ยเป็น passive พิเศษ2ด้วยนะครับไปฮะด้วงครับได้เวลาข้างเลยครับนี่เป็นการ
あるから帰っていいかな。
โดนนะครับทางด้านของการสะท้อนของเจ้าด้วงไปเองเนี่ยไปครับบึ้มต่อครับทางด้านของตัวละครจากจักรพรรดิเด็กครับเข้ามาที่15ล้าน damage ครับหมาชิบะย้ำขึ้นมาอย่างต่อเนื่องฮะวัคซีนแมนเนี่ยจะหายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าครับด้วงเนี่ยข้างอีก1รอบนะครับต่อยเข้าไปใส่เด็กครับที่5ล้าน8นะฮะถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะครับโบรอสเข้ามาไถ่ครับ คือถ้าถ่ายโดนตัวละครอย่างด้วงร่าง2เนี่ยบอกเลยนะครับว่าเพื่อนเนี่ยมีแตกเหมือนกันเอาเลยฮะอย่างน้อยเนี่ยใน turn หน้าเขาต้องถ่ายด้วงผมด้วยนะครับมาครับหมาเฝ้าบ้านครับเคาะเข้ามาครับลูกไฟไม่มีเล่นแล้วไปฮะโจมตีเข้าไปอย่างต่อเนื่องครับทางด้านของเจ้าหมาชิบะนะครับคือหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเป็นตัวละครที่ควรจะ speed ไวๆกว่านี้เนาะเนื่องจากถ้า ulti ข้างหลังเนี่ยมัน ไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังดีนะครับที่มันเนี่ย ulti ตามเปอร์เซ็นต์เลือดนั่นแหละ ไปครับด้วงร่าง2ครับได้เวลาครั้งอีกหนึ่งครั้งครับบับเข้าไปที่5 ล้าน 5นั่นเองนะฮะโจมตีเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับคือถ้าโล่ปู่บอมของด้วงหายไปเนี่ยคือบอกเลยนะครับด้วงก็มีแตกเหมือนกันนะตอนรอบนี้เนี่ยเราโชคดีนะครับตรงที่ไม่เจอกับตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กร่าง2นะครับคือบอกเลยถ้าเจอมันเนี่ยคือมันปาดหายปาดหายนะมันกลายเป็นตัวละครที่เป็นอันดับหนึ่งไปแล้วนะครับไอ้เจ้ากระบองเหล็กร่าง2ที่เป็น passive พิเศษ2เนี่ยนี่ครับด้วงต่อยเข้าไปครับหายเหมือนกันเอาเลยฮะจักรพรรดิเด็กครับชิบะบอมก็มานะครับจะโดนสะท้อนตายอีกหรือไม่บลัสเข้าไปไหมลูกอย่างครับล้อหมาย้ำมาก่อนเนี่ยไปครับดวงได้เวลาคั่งครับก็ซัดเข้าหน่อยแล้วกันนะเด็กนะบาบเข้าไปนะครับแม่งจะยืนไหวอีกนะโบรอสขอไถ่หน่อยนะครับอ้าวเด็กตายหรือเปล่าอย่างนี้ไถ่เข้ามาครับสะท้อนไหมรอก่อนนะบึ้บเข้ามาโอ้โหจักรพรรดิเด็กเลือดเต็มเลยท่านผู้ชมสะท้อนกลับไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่ตายเลยครับเมื่อกี้เนี่ยหมาชิบะมันต่อยเข้ามาจักรพรรดิเด็กก็ดูดเลือดยาวๆเลยนะฮะนี่ครับดูดเลือดยาวๆครับเต็มเลือดหมดทุกตัวนี่ครับไปฮะ ด้วงเข้าไปครับไปเลยฮะด้วงร่าง2ครับได้เวลาข้างอีกหนึ่งครั้งครับต่อยเข้าไปแบบไปที่5 ล้าน 4นั่นเองนะฮะมาครับจักรพรรดิเด็กร่าง2นะครับได้เวลาชิบะบอม เข้าไปโอเคด้วงยังยืนไหวอยู่ครับย้ำไปเรื่อยครับเดี๋ยวด้วงก็ตายจนได้แล้วแหละไปฮะด้วงฮะไปครับทุบเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับไม่เข็ดไม่หลาบนะเจ้าเด็กน้อยเข้าไปที่5 ล้าน 8นะครับจักรพรรดิเด็กจะตายเลยครับโบรอสไถ่เด็กตายแน่เลยไถ่เข้ามาครับ12 ล้าน damage เด็กตายไหม ตายไหม อ้าวยังไม่ตายนะครับขอส่วนก่อนนะครับเผื่อจะตายในท่อนหน้า ไปครับทุบเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับโอ้โหเด็กตายจริงๆด้วยนะครับโดนสะท้อนของเจ้าด้วงไปเนี่ยเดี๋ยวเพียงตัวละครอย่างเจ้าหมาเฝ้าบ้านเท่านั้นนะครับแต่ว่าไอ้เธอหน้าน่ะแกก็ตายแล้วเจ้าหมา ทุบไปเลยด้วงทุบมันซะ คือเราเป็นสัตว์กลายพันธุ์นะครับมีการวิจัยยีนนะครับหมาเฝ้าบ้านมันจะสู้เราได้ไงไปฮะทุบเข้าไปครับที่5 ล้าน 4นะครับเกือบแตกเหมือนกันครับหมาเฝ้าบ้านขอกัดคืนหน่อยแล้วกันโดนสะท้อนตายหรือเปล่าบลัส อ้าวยังไม่ตายนะครับไปฮะด้วงได้คออีกหนึ่งครั้งนะครับโดดขึ้นไปทุบลงไปครับที่5 ล้าน 4นะครับมันยังติดอยู่นะครับทางด้านของ passive มันยังเกิดขึ้นมาอีกนั่นเหรอทุบลงอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับน่าจะหายในครั้งนี้ฮะ6 ล้าน 4 แสนมันยังอยู่อีกนะเอาเลยฮะมันบอกขอกัดคืนหน่อยแล้วกันนะครับเจ้าด้วงบลัสก็ไป โอเคมาที่2 ล้าน 4นะครับไปหน่อยแล้วกันนะครับด้วงขอต่อยให้หายเลยแล้วกันนะเจ้าหมาบลัสก็ไปที่6 ล้าน 4นะครับโอเคจบลงแล้วนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ